สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีเลี้ยงกบในกระชัง เลี้ยงกบในบ่อปลานะคะ เลี้ยงกบแบบเป็นกระชัง เลี้ยงรวมกันเลยค่ะ ในบ่อปลาเลย เบิ่งเลยค่ะ
นั่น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  นั่นนั่นนั่น ให้อาหารปลา เอิ้น จั่งใดสิเห็นเนี่ย
กบลูกกบที่เห็นอยู่นี่คือเพิ่นซื้อมาตั้งแต่เป็นลูกออดพุ่นค่ะ ซื้อลูกออดมาแล้วก็มาเฮ็ดกระชังแล้วก็ปล่อยลงในกระชังเลยค่ะ ปล่อยตั้งแต่ยังเป็นลูกออดค่ะ
จั่งใดสิกล้าลงไปเนาะ
ปล่อยไว้แล้วเราก็เริ่มให้อาหารเม็ดค่ะ เม็ดสำหรับลูกออดค่ะ เม็ดน้อยๆมันสิมี
ซื้อฮวกมา
เม็ดสำหรับกบน้อยกบใหญ่ค่ะ ซื้อมาจากร้านค้า
เฮ็ดเป็นกระชัง
นำตลาดก็มีค่ะ
กระชังเลี้ยงกบ ซื้อลูกออดมา ปล่อยลงแล้วก็มันก็ใหญ่สิบัดนี้ ให้อาหารมัน วิ เลี้ยงกบในกระชัง
เวลาให้อาหารลูกกบ มันก็จะเหลือเผื่อไปถึงลูกปลาข้างล่างค่ะ กินด้วยกันเลยทั้งปลาทั้งกบ
อุ้ย กบกินกัน
พากันเลี้ยงได้เด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ลูกออดมันสิหลาย หน้าฝนลูกออดมันหลาย ซื้อโลละ100กว่าบาท มาปล่อยเลยค่ะ ได้ตั้งหลายโต ได้หลายร้อยโตเลยค่ะ ถ้าซื้อเป็นกบน้อยที่มันกัดหางแล้วอะ มาปล่อยมันสิบ่ค่อยรอดค่ะ กลัวมันสิปรับตัวเข้ากับน้ำในบ่อในสระได้ก็อีกตั้งโดน
ปลาไอตีงาม
เราต้องซื้อแบบลูกออดเลยค่ะ มันจั่งสิปรับตัวได้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ